สวัสดีจ้ะ วันนี้ฝนพากินส้มตำจ้ะกินส้มตำแก้หนาวเนาะฝนตกเบิดมื้อจ้ะกินส้มตำอยู่บ้านนี่ละเฮา ฝนได้อ่า ส้มตำปลาร้าซื่อๆจ้ะแล้วก็มีขนมจีนเนาะมีอ่าไก่ทอด ไก่ทอดอ่าไก่ทอดว่าซั่นไก่ย่างจ้ะฝนอบเอา แล้วก็มีมะระนะจ๊ะมีอ่าโหระพามีผักกระถินนะจ๊ะผักอีเสด กับอ่าผักกาดหอม น้ำเปล่าจ้ะมื้อนี้น้ำเปล่าแล้วก็มีข้าวเหนียวหน่อยนึงเนาะฝนนึ่งเสร็จเมื่อกี้นี่ก็เลยเอามาน้ำจ้ะ บ่บ่กล้าเอามาหลายย่านกินหลาย <laughs> เดี๋ยวจะได้ซองมังกรข้าวอีกนะจ๊ะ แต่ฝนมีขนมจีนฝนเอาขนมจีนมาน้ำจ้ะฝนก็เลยบ่กล้าเอาข้าวเหนียวมาหลาย มันสิบวกกันคักโพด มาจ้ะฝนขออนุญาตพากินส้มตำนะจ๊ะกินส้มตำแก้หนาวกัน เผ็ดๆเลย ฝนใส่พริกสิบเม็ดมันแม่นสิบกว่าฝนบ่จ้ะ ฝนบ่ได้ บ่ได้นับแต่กำใส่เอา มาเลยจ้ะส้มตำ อืม ฝนบ่ได้ดองปู ท่านใส่ปูดองเนี่ย คักจ้ะ ปั้นข้าวเหนียวมาละ <laughs> มาเด้อจ้ะ แม่ <laughs> ลืมเอิ้น <laughs> แม่พ่อจ้ะอ้ายนะจ้ะอ้ายกับเอื้อย ป้าน้าอานะจ้ะ ทั้งเว้าทั้งกินสมัก มันใส่หอยน้ำอืม หอยเชอรี่ เหนียวจักหน่อยจ้ะ ขนมจีนนี่ซื้ออันซื้อเพิ่นบีบสดมาแล้วจ้ะ เส้นสีขาดจักหน่อย แต่ว่ามันแซ่บแต่มันมันเป็นเส้นบีบสด อืม ม้วนผักกระถินกัน เดี๋ยวมันเข้ากันนะจ๊ะเนาะ ผักกระถินฟักอ่อนแห้งคัก มาละกัน มาเดี๋ยวจะหาคนเอิญอีกกัน หาหมูกิน <laughs> มื้อนี้ เด็กน้อยอยู่โรงเรียนเบิดจ้ะ อ้ายก็อยู่บ้าน แต่ส่วนเราไม่ไปกินน้ำ กินคนเดียวเลย อืม ไข่ตุ๋นจ้ะ <laughs> โหระพา อืม หอมหวนๆ เสียงกรึดๆเนี่ย ฝนยำหอยเลยจ้ะ <laughs> ลักหมูปิ้งลูกมากิน <laughs> เพิ่นบ่กินจ้ะ ซื้อมายำได้ก็เหลือ เพิ่นบ่ค่อยมักเพิ่นกินดุนะจ๊ะกินดุหลายก็เปิด อืม กินเผ็ดๆนะจ๊ะแก้หนาว จะถามแล้วจะว่าขมบ่ บ่แม่นขนมได้เนี่ย <laughs> หยอกนะจ๊ะหยอก เผ็ดจ้ะ แก้ แก้หนาวได้ดีคักเลย <laughs> เห็นฝนนิ่งๆนี่ฝนเก็บอาการได้จ้ะ เก็บอาการเยอะ <laughs> แต่คันออกอาการนี่คือแบบบ่ไหวแล้ว หอยตัวใหญ่ๆ หอยเชอรี่ อืม เหนียว มื้อนี้ฝนมาหาซาได้จ้ะแต่ว่าหังมานะ ฝนค้าตกนะจ๊ะเสียงฝนมันแห้งโพด คันฝนฝนบ่ค่อย ฝนเกรงใจอะจ้ะ ถ่ายฝนเศร้าตก เศร้ามาหาเลย แต่บ่รู้กินไปกินมามันอาจจะตกลงมาก็ได้จ้ะนะ ดังดีขนาดแล้ว ไข่ตุ๋น อืม หอยฝนไส้หลาย ฝนคิดว่ามันสิกรอบ <laughs> เหนียวตะนาย แต่ตัวน้อยมันกรอบไปจ้ะ ตัวใหญ่เนี่ย บสันนาตาสิยำ <laughs> การทำงานได้ดีสุด มันเป็นลมขมเป็นยา อืม ข้าวเหนียวนุ่มๆจ้ะ คุยกับตำบักหุ่ง <laughs> โอ้ขอโทษนะจ๊ะขอโทษอีหลี ผมไม่ได้ปิดเสียง อืม หอย เหนียว อืม ที่ให้ดีต้องเอาซ้อนขึ้นมาสดนะจ๊ะลืมซ่อน วันนี้ฝนต่ำน้ำหลายแต่มันใส่น้ำมะขามเปียก อิ่มแล้วจ้ะทั้งอิ่มทั้งแซ่บนะจ๊ะเดี๋ยวฝนไปก่อนนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะจ๊ะ ขอบคุณที่กดไลค์ฝนนะจ๊ะขอบคุณที่กดแชร์ให้น้ำ ถ้าฝนมาทำไมคลิปหน้านะจ๊ะมื้อนี้ฝนไปก่อน อากาศเย็นนะจ๊ะพายุเข้าอ่าบ้านเฮาเนาะก็ดูแลเจ้าของเนาะจ๊ะอย่าพากันแล่นเล่นน้ำตักฝนเด้อ <laughs> เป็นห่วงนะจ๊ะจากใจ ขอบคุณหลายๆจ้ะไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ